กราบขอโอกาสหลวงพ่อพระเดชพระคุณที่เคารพอย่างสูง กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูป และเจริญพรอนุโมทนา สาธุการกับกุศลเจตนาของศรัทธาญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่า ที่มาร่วมกัน ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ก็ดีหรือว่าสวดบทธรรมจักรก็ดี นะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระนะญาติโยมก็ อุ่นหนาฝาคั่งนะเต็มไปด้วยผู้มีจิตศรัทธา แล้วก็เชื่อมั่นในความดีนะก็มาประกอบกระทำด้วยความภาคเพียร ด้วยความพยายามด้วยความมีวิริยะอุตสาหะ คือความบากบั่นนะไม่ท้อกับอุปสรรคปัญหา นะโดยเฉพาะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์เป็นวัน แรกแห่งการทำงานในสัปดาห์ นะตอนเย็นก็เสียสละเวลาเวลามาเพื่อที่จะ มาฝึกมาพัฒนาตัวของเรานั้นให้เป็นผู้ที่ ตั้งอยู่ในความดีความงามตั้งอยู่ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ โดยเฉพาะให้สมกับชื่อวันก็คือวันพระ เป็นวันที่ประเสริฐเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายควรจะทำจิตทำใจ แล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิด หรือว่าคำพูดก็แสดงออกมาในทำนองที่ประเสริฐให้สมกับวันพระ ก็คือเป็นวันที่ประเสริฐ เราก็น้อมนำ วันพระนี้ไปสู่ตัวของเรานั่นก็คือการทำกายทำวาจาทำใจให้ประเสริฐ ก็ถือว่าวันพระมาถึงก็ไม่เสียเปล่า นะหรือแม้แต่กระทั่งหลายคนบางท่านบางทีก็วันปกติธรรมดาก็มานะถึงแม้จะไม่ใช่วันพระ นะเป็นวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะหรือแม้แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายหยุดการหยุดงานก็ ยังมาเป็นปกติโดยสม่ำเสมอ นะไม่ได้ขาด หรือว่าบางท่านบางบางคนอาจจะภารกิจการงานเยอะแยะมากมายหรือว่า บ้านเรือนสถานที่เคหสถานที่อาศัยอยู่นั้นอยู่ไกล นะแต่ก็ยังสละเวลามาก็ถือว่าเราเห็นความดีเป็น เป็นเรื่องที่สำคัญนะเป็นเรื่องที่ควรที่เราท่านทั้งหลายจะให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความใส่ใจโดยเฉพาะความดีความงามนี่ไม่มีขาย นะความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเองนะใครอยากได้ต้องสร้างเอง เหมือนกับกินข้าวทานข้าวนี่แหละนะถ้าเราทานเราก็อิ่มนะให้เพื่อนกินเผื่อให้คนโน้นคนนี้กินเผื่อก็ไม่อิ่ม นะความดีก็เช่นเดียวกันทำนองเดียวกันนะ ก็ต้องลงมือประกอบลงมือกระทำเองถึงจะดีได้ แสดงออกมาเป็นคิดดีพูดดีแล้วก็แสดงพฤติกรรมในทางที่ดี ตัวของเราก็จะน่าเชื่อถือน่าเคารพน่าศรัทธาน่ายกย่องน่าสรรเสริญ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมารักษาความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตัวของเรา บางครั้งมีอยู่แล้วนะความดีที่มันมีอยู่แล้วก็พยายามรักษา ให้ดำรงคงถาวรไปเรื่อยๆนะอย่าให้ความดีนั้นมันเสื่อมมันหาย จากตัวจากกายจากใจของเราให้รักษาความดี นะแล้วก็ความดีก็พยายามพัฒนาด้วยนะอย่าดีเท่าเดิม นะต้องพัฒนาความดีให้มันสูงเพิ่มความดีหรือว่าเติมความดีให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะเราก็จะมีดีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ นะสองวันที่ผ่านมานะก็เดินทางไป จังหวัดกาฬสินธุ์นะไปงานศพ พระครูใบดีกาประสานนะ ทิตปัญโยนะ ฉายาท่านทิตปัญโยประกาศให้ศรัทธาและญาติโยมได้ฟัง มาหลายวันหลายครั้งหลายคราว่าจิตตปัญโยแต่แท้ที่จริงฉายาท่านประกาศผิดนะทิตปัญโย นะอายุพรรษาท่านก็อายุหกสิบเจ็ดนะพรรษา สิบ พรรษาที่ตั้งหน้าโลงของท่านที่เขาเขียนไว้ก็คือสิบหกพรรษา นะประกาศทุกวันว่าสิบสี่พรรษา นะก็ผิดพลาดคลาดเคลื่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ปรากฏว่านะก็เดินทางไปตอนเช้าวันเสาร์แล้วก็มีพระคุณเจ้าแล้วก็ศรัทธาญาติโยมไปด้วยกันหลายท่านหลายคน นะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็เดินทางไปเมื่อวานนี้ตอนเช้านะท่านก็กลับตอนเย็นนั่งเครื่อง เราก็นั่งเครื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าไปวันเสาร์นั่งเครื่องนะนั่งเครื่องดีเซล นั่งเครื่องดีเซล ก็ใช้เวลายาวนานพอสมควรประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมงนะก็ไปถึงที่โน่น ปรากฏว่างานวัน วันชาปนกิจศพของท่านนะ ก็คือเมื่อวานนี้ก็ มาเยอะพอสมควรนะทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็ฆราวาสญาติโยมนะพระภิกษุสามเณรก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบรูปนะ แล้วก็ฆราวาสญาติโยมก็พันกว่าเกือบ สองพัน นะนี่ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะแต่ว่าอันนี้ก็คือ บุญของท่าน นะเพราะท่านก็ทำงานสนองพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเป็น พระที่รับภาระหน้าที่ ในเรื่องหลายๆอย่างหรือว่าหลายๆประการนะที่ท่านอยู่ทางโน้นทางแถบภาคอีสาน พอท่านตายลงไปนะก็มีพอวันงานฌาปนกิจของท่าน นะก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มีบุญของท่านนั่นก็คือศรัทธาญาติโยมมากันเยอะนะ ของชำร่วยหรือว่าของที่ระลึก นะที่เตรียมไปไม่ว่าจะเป็น พระเครื่องนะก็ไม่พอ นะก็แสดงถึงความเป็นผู้ที่ท่านนั้นมีบุญมีคุณ ต่อพระพุทธศาสนาก็ดีนะต่อ ฆราวาสญาติโยมนะหรือว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นก็ดี หรือแม้แต่ต่อพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีที่ว่าท่านก็มีบุญมีคุณ นะก็แสดงเห็นถึงคนที่ไปเผาท่านนะไปชาปนกิจ ก็เยอะแยะมากมายหลากหลายมาจากที่มานะแต่ก็มีหัวใจเป็นดวงเดียวกันนั่นก็คือแสดงออกถึงความเคารพความรัก ที่มีต่อท่านนะ พอฟังเขาประกาศในเรื่องของเกียรติประวัติของท่านแล้วเนี่ย นะหรือว่าประวัติที่ผ่านมาของท่านแล้วเนี่ยตอนเป็นโยมนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะ ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะตอนเป็นโยมนี่ค่อนข้างที่จะ ลำบากสารพัดอย่าง นะแต่พอมาเป็นพระ นะท่านก็ดี นะดีเลิศประเสริฐศรีเหมือนกันตอนเป็นโยมนี่อาจจะมืดนะแต่ว่าตอนเป็นพระนี่สว่างเขาเรียกว่า มืดมาแต่ว่าสว่างไป นะก็เห็นศรัทธาญาติโยมที่ไป งานเมื่อวานเนี่ยก็โอ้โหแสดงถึงความเป็นบุคคลผู้มีบุญของท่าน ในเรื่องของการตายนะหลวงพ่อท่านก็ให้ความสำคัญนะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน นะที่ท่านแนะนำพร่ำสอนจนได้มาบวชแล้วก็เป็นผู้ที่สนองงาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะหลวงพ่อท่านก็ไปตั้งแต่เช้า นะพอไปท่านก็ ตอนกลางวันก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะแต่ก็ไม่มีใครถอย นะในการเดินพระภิกษุสามเณรก็เดินนำหน้าจูงศพ นะผ่านหมู่บ้านแล้วก็ผ่านแสงแดดที่ร้อนแผดเผาก็ไม่มีใครถอยก็แสดงความถึง แสดงออกถึงความรักนะหรือว่าความกตัญญูความอะไรที่มีต่อหลวงพ่อประสานท่าน นะหลวงพ่อท่านก็ให้ความสำคัญนะช่วงที่วางพวง วางพวงมาลาก็แล้วแต่หรือว่าวางดอกไม้จันทร์ก็แล้วแต่ นะหลวงพ่อท่านก็ประกาศอยู่ อยู่เรื่อยๆนะหลวงพ่อท่านก็ประกาศอยู่เรื่อยๆแล้วก็อนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่ผ่านมานะแล้วก็ท่านก็จะท่านขอเพลงด้วยนะหลวงพ่อ นะขอเพลงธรณีกันแสง <laughs> นะ นะช่วงที่วางพวงมาลาเนี่ย วางดอกไม้จันทร์เนี่ยท่านก็อารมณ์ขันนะหลวงพ่อนะ ขอเพลงธรณีกันแสงหน่อย นะพระมหามนตรีขอมาว่างั้น <laughs> นะก็พอฟังธรณีกันแสงแล้ว เราก็ได้แง่คิดหลายสิ่งหลายอย่างนะมันเป็นเพลงสุดท้ายเลยของชีวิตก็ว่าได้ ธรณีกันแสงเนี่ยหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่นะ มันอาจจะเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่เศร้า แล้วก็เป็นเพลงที่อาจจะไม่เป็นมงคลสำหรับบางคนบางท่านแต่เราถ้าถ้าเราฟังดีๆนะมันก่อให้เกิดสติแก่เราว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นสุดท้าย ถึงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่พ้น กรอบสี่เหลี่ยม อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ย ทุกคนก็ลงอยู่ตรงนี้ หลวงพ่อท่านก็บอกนะท่านก็สอนเมื่อวานเนี่ย ท่านก็บอกว่าสุดท้ายในคนเราก็มาอยู่แค่นี้แหละก็มีเมน นะก็แค่นั้นนะคนเรานะแต่ว่าสิ่งที่ตราตรึงจิตตราตรึงใจของบุคคลผู้ไปนั่นก็คือความดีที่ท่านมี นะก็แสดงออกไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้โถนะคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนน้อยก็ไปกันเยอะ อันนี้ก็คือความดีที่ท่านฝากไว้ให้กับโลกนี้ นะ แต่ สังเกตเห็นนะแล้วก็อีกบุคคลคนหนึ่งเหมือนกันก็สังเกตเห็นตายเหมือนกัน นะ คนคนหนึ่งที่ตายไปนะไปถามพี่ชาย นะพระพี่ชายพระพี่ชายก็บอกว่าเล่าให้ฟัง ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ตายเหมือนกัน นะแต่ตายไปตั้งเดือนหนึ่งแล้วเราก็ไม่ทราบข่าวแต่ก่อนก็รู้จักมักจีรู้จักมักคุ้นอยู่ก็คุยกันได้ นะอาจารย์คนนี้ก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ ที่ เขตกาฬสินธุ์นะก็ตายไปด้วยสารพัดโรคก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะ นะประมาณสักอายุสามสิบต้นๆนะแต่ก่อนก็ เป็นกัปตันมาก่อนนะเป็นนักบินมาก่อนก็คือบิณฑบาตนั่นแหละ นะก็เป็นนักบวชมาก่อนแต่ว่าตายเร็วหน่อย นะเพราะอะไร อันนี้ก็สาเหตุก็เพราะโรคนะ สึกออกไปแล้วก็สารพัดอย่างละสัมมาเลเทเมา นะเป็นอาจารย์ด้วยนะจบก็เรียนสูง จบก็สูงนะจบถึงปริญญาโทนะแต่พอสึกออกไปก็สัมมาเลเทเมาสารพัดอย่าง สุดท้ายก็ไม่พ้นโลงเหมือนกัน ในตายเพราะโรคทีเนี้ย นะตายเพราะโรคแล้วก็ตายเร็วด้วย นะค่อนข้างที่จะตายเร็วด้วยยังหนุ่มยังแน่นอยู่แต่หลวงตาประสานท่านอายุตั้งหกสิบกว่านะท่านถึงจะตาย นะแต่อาจารย์ท่านนี้ก็ตายอายุสามสิบต้นๆนี่เองกำลังหนุ่มกำลังแน่นอยู่แล้วก็ตายไว นะก็สังเกตทีเนี้ย สังเกตมีแต่คนพูดถึงนะ อืมสองคนเนี้ยหลวงตาประสานรูปหนึ่งแล้วก็โยมอาจารย์นี่รูปคนหนึ่ง คนพูดถึงนี่ต่างกัน นะหลวงตาประสานนี่มีแต่คนพูดถึงความดีของท่านที่ท่านมีต่อ ต่อบุคคลอนุชนรุ่นหลัง แต่พออีกบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงแต่แง่ของความไม่ดี นะไม่รู้ว่าตอนตายนี่มีคนไปเผาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะบางครั้งบางทีอยู่ก็มีคนสาปมีคนแช่งมีคนด่าสารพัดอย่าง นะอันนี้ก็คือแสดงถึงความเป็นผู้ บางครั้งบางทีก็สว่างมาแต่ว่ามืดไป นะแทนที่จะสว่างมาสว่างไปก็กลับสว่างมาแต่มืดไปอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นก็แสดงออกถึงบุญแสดงออกถึง คุณความดีของบุคคลผู้ตายเหมือนกันว่าตายไปแล้วเนี่ยจะมีคนไป เผาไหมจะมีคนระลึกนึกถึงเป็นอนุสรณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้เอาเป็นแบบอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็สังเกตเห็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีนะที่บวชขาวไม่ว่าจะเป็นแม่ขาวพ่อขาวหรือว่าศรัทธาญาติโยมก็ดี ให้เร่งขวนขวาย นะประกอบกระทำโดยเฉพาะคนทุกวันนี้ตายง่าย ตายง่ายจริงๆนะ นะหายใจเข้าไม่ออกหายใจออกไม่เข้าก็เรียบร้อย นะเพราะฉะนั้นก็พยายามหายใจไว้ นะอย่าขี้เกียจหายใจนะถ้าขี้เกียจแล้วไปเลย นะเขาบอกว่าสมัยแต่ก่อนในความตายมันแขวนคอทุกก้าวย่างแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ นะความตายมันมีไอ้ทุกลมหายใจเลย นะหายใจออกหายใจไม่เข้าเนี่ยมันก็เรียบร้อยหายใจเข้าแล้วไม่ไม่ออกนี่ก็เรียบร้อย เหมือนกันไม่ต้องถึงสามสิบนาทีหรอกนะประมาณห้านาทีนี่ก็เรียบร้อยแล้ว นะเพราะฉะนั้นในความตายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ปรากฏให้เห็นเด่นชัดนะอย่างมีโยมคนหนึ่งตอนไปบิณฑบาตเมื่อวานนี้ นะตื่นเช้ามาก็ไปบิณฑบาตก็ไปเห็นพระคุณเจ้าท่านกำลังเก็บกระดูกอยู่ นะที่เมน นะก็ได้ทัศนาได้มองดูนะก็ถามว่าใครตาย ก็มีลูกโยมคนหนึ่งที่เขาตาย นะปรากฏว่าลูกโยมคนนี้ก็รู้จักอีกเหมือนกันนะโยมคนนั้นก็รู้จักเขาก็ทักทายว่าท่านมหามนตรี มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ๋อมาถึงมาถึงเมื่อเช้านี้เองเมื่อเมื่อเช้านี้เอง นะ ลูกเขาก็ตายเขามีลูกอยู่คนเดียวก็น่าเสียใจแทนพ่อแทนแม่นะมีลูกคนเดียวก็ตาย แต่ว่าถ้าจะมองอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นบุญกรรมนำส่งหรือว่าบาปซ้ำกรรมซัดอะไรก็ไม่รู้ นะศรัทธาญาติโยมลูกคนที่เขาเกิดมานั้นก็เป็น ลูกที่ ไม่สมไม่สมประกอบนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคเอ๋อ นะไม่สมประกอบนะช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ก็ลำบากคุณพ่อคุณแม่ แต่ลูกก็มาตายจาก นะลูกคนที่เป็นโรคเอ๋อนี่แหละโรคที่ไม่สมประกอบเนี่ยอันนี้สังเกตชีวิตของคนเราเกิดมาทำไมมันไม่เท่ากัน นะเขาก็มีลูกคนเดียวด้วยแถมเกิดมาก็เป็นทำนองนั้นนะแล้วก็ตายเพราะ อ้วนเกินไปอายุยังน้อยนะประมาณสักสักสิบกว่าขวบ เป็นโรคอ้วนนะตายเพราะโรคอ้วนสารพัดโรคเนี่ยเกิดจากการกินบางครั้งบางทีเนี่ยเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินนะศรัทธาญาติโยมอย่ากินตามใจอยาก นะถ้ากินตามใจอยากเนี่ยมันอันตราย นะบางครั้งสิ่งที่เราอยากเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ นะสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เรากลับกลับไม่อยากไม่อยากจะทานไม่อยากจะกิน แต่บางครั้งบางทีเนี่ยสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ชอบ กินไปกินมาตามใจอยากเนี่ยเกิดกลายเป็นโรคอ้วนหรือว่าสารพัดโรคที่เกิดตามมาจากการกินที่ไม่รู้จักเลือกสรรไม่รู้จักพิจารณา เพราะฉะนั้นจะกินจะบริโภคอะไรเนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยแม้กระทั่งการอยู่ ของเราก็ต้องพิจารณาด้วยอยู่ไปเพื่ออะไรจะทำอะไรเกิดมาเพื่ออะไรตายไปจะทิ้งอะไรไว้ตายไปจะเอาอะไรไว้จะเอาอะไรไปก็ต้องพิจารณาในการเป็นการอยู่ด้วยการกินก็ต้องพิจารณา นะการบริโภคก็ต้องพิจารณาถ้าไม่พิจารณาเนี่ยอันตรายมันก็เกิดขึ้นได้รอบด้านทุกวันนี้โรคมะเร็งมันเยอะเห็นไหม นะมะเร็งทางกายอย่างเงี้ยก็เกิดมาจากอะไรเล่า นะส่วนมากก็เกิดมาจากการกินไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อาจจะไม่สะอาด หรือว่ามีสิ่งปนเปื้อนนะเพราะ หลายสิ่งหลายประการไม่ว่าจะเป็นโดยธรรมชาติหรือว่าโดยต้นตอก็เกิดมาจากกิเลสนั่นแหละ บางครั้งบางทีเนื้อสัตว์ที่เราทานเข้าไปนะก็ฉีดยา นะคนที่ขายก็ด้วยความโลภอยากจะได้ เงินได้ทองมากกว่าปกติก็ฉีดยาเข้าไปให้เนื้อมันแดงให้เนื้อมันสดลักษณะทำนองนี้อันนี้ก็คือการถูกครอบงำด้วย โลภะก็คือความโลภความอยากได้มากกว่าปกติ แล้วทีนี้เราเป็นผู้บริโภคทีนี้เราก็ต้องรู้จักระมัดระวังถ้าเราไม่สามารถที่จะระวังคนอื่นได้ เราก็ให้ระวังตัวของเราเองในการกินการอยู่ควรจะเลือกควรจะสรรควรจะพิจารณาให้ดี ยิ่งช่วงนี้ก็เป็น เทศกาลกินเจใช่ไหม หลายท่านหลายคนก็กินเจใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็กินเจ นะอาตมาก็ไม่ได้กินเจนะ นะก็กินปกติธรรมดาโยมถวายอะไรมาเนี่ยฉันหมดนะไม่แน่นะอาจจะตายก่อนวัยอันควรก็ได้ นะก็คงไม่มีปัญหาหรอกถ้าตายไปก็คงญาติโยมคงจะมาเผาอยู่ นะก็คงอุ่นใจนะอย่างน้อยก็มีหลวงพ่อละเผา <laughs> ก็มีหลวงพ่อละเผานะแต่เราก็ระมัดระวังตัวเราเองให้มากที่สุด นะการอยู่การกิน นะลูกของโยมคนนั้นก็เหมือนกันเนี่ยนะ เขาเป็นโรคอ้วนนะโลงนี้ต้องต่อพิเศษนะ นะโลงสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนผ้าที่เราใช้ใช้กันที่ ปอเต็กตึงเขามีให้บริการเนี่ยนะ นะไม่มีแถมนะซื้อโลงหนึ่งไม่มีแถมโลงสองนะที่เขาให้บริการเนี่ยต้องต่อพิเศษนะต่อพิเศษเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาลงโลงได้ นะเพราะว่าเนื้อมากเกินไปหนังมากเกินไปนะขนาดเอาเข้าเมนนะ เอาเข้าเมนนี่ต้องเป็นเมนเป็นเมนไฟฟ้า นะใช้น้ำมันในการเผาอู้ใช้น้ำมัน สามสิบกว่าลิตร ถึงจะเผาไหม้ได้นะ แล้วก็ น้ำมันอะไรต่างๆที่เกิดจากการเผานี่ก็ไหลออกมานอกเมน <laughs> ท่านก็บรรยายถึงสรรพคุณเลยเห็นชัดเจนเลย นะท่านบอกลักษณะทำนองนี้เพราะฉะนั้นก็เตือนตัวเราเอง นะก็แสดงความเสียใจกับโยมเรียกโยมอ้อมนะชื่อเขาแม่เขาเรียกโยมอ้อมก็แสดงความเสียใจ นะหลายท่านหลายคนก็บอกว่าเออโยมเอ้ยคงจะหมดบุญอ่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว นะเพราะเขาก็ไปดีแล้วล่ะโยมจะได้ไม่เป็นภาระ เพราะว่าเขาก็ช่วยดูแลตัวเองไม่ได้แต่ก็คือว่าเนาะหัวอกของคุณแม่เนาะ ถึงจะเกิดมายังไงก็ต้องดูแลรักษาปนปฏิบัติรับใช้ถึงลูกจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็น้ำจิตน้ำใจหรือว่าหัวอกของพ่อของแม่เนี่ยก็ยังรักลูกอยู่สม่ำเสมอนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เสื่อมไม่ได้คลาย เนี่ยอันนี้ลักษณะทำนอง ทำนองนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมที่เราเกิดมาบนโลกนี้แหละควรจะฝากฝังความดีไว้ นะไม่ว่าจะเป็นดีทางกายดีทางวาจาหรือว่าดีทางใจ ก่อนที่จะมีดีได้คนเราต้องรักดีก่อนนะ ถ้าไม่รักดีเนี่ยทำดีมันก็ไม่ขึ้นทำด้วยความเบื่อความหน่าย เหมือนกับเรามาสวดมนต์เนี่ยศรัทธาญาติโยมถ้าเราไม่รักในการสวดมนต์เนี่ย นะไม่รักในการสวดมนต์ความภาคเพียรความพยายามหรือว่าความเอาใจใส่มันก็เกิดขึ้นได้ลำบาก นะความดีก็เหมือนกันเราก็ต้องรักความดีก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าความดีนี่ส่งผลทำให้จิตใจของเรานั้นมันอิ่มมันปีติมันเบิกบาน เพราะฉะนั้นให้รักในความดีพอใจในการทำความดีสร้างความพอใจให้มันเกิดขึ้นก่อน นะเมื่อความพอใจความชอบใจในการทำความดีมันเกิดขึ้นแล้วรักเกิดขึ้นในความดีแล้วเนี่ย ความภาคเพียรความพยายามมันก็จะตามมา เพราะฉะนั้นในเมื่อความดีหรือว่าความความรักความชอบเกิดขึ้นในตัวเราแล้วว่าสิ่งนี้ดี นะก็ประกอบกระทำด้วยความภาคเพียรความมีวิริยะอุตสาหะเหมือนอย่างทุกท่านที่มานะมาด้วยความภาคเพียรมาด้วยความมีวิริยะความบากบั่นอดทนอดกลั้นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา นะ ไม่ท้ออ่าไม่ไม่หลงกับคำชมไม่ท้อกับคำติใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นความดีแล้วเนี่ยลงมือทำเถิด นะขอให้ใจเราเป็นสุขก็พอเพราะว่าความดีเนี่ย นะมันส่งผล ในภายหลังนั่นก็คือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วมันให้ความเดือดร้อนในภายหลังนะมันไม่ใช่ความดี นะแต่ถ้าความดีแล้วถ้าเราทำแล้ว แม้ว่ามันจะทำลำบากแต่ว่าความดีเนี่ยถ้าทำลงไปแล้วเนี่ยผลที่ได้รับหรือว่าสิ่งที่มันตามมานะมันจะให้ความสุขใจเสมอ เพราะบางครั้งบางทีสมัยนี้เนี่ย นะค่อนข้างที่จะทำดี ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากถ้ามองโดยส่วนมากนะเพราะบางครั้งบางทีทำดีก็มีคนประชดบ้างทำดีก็มีคน ติฉินนินทาบ้างหาว่าทำดีเอาหน้าบ้างทำให้คนดีเนี่ยเขาท้อ นะคนดีเนี่ยเขาท้อในการทำความดีเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปท้อต่อความดี นะเพราะว่าความดีมันให้ผลเป็นความสุขใจ นะใครจะชอบจะชังก็ช่างเถิดใครจะเชิดจะชูก็ช่างเขา นะใครจะด่าใครจะบ่นก็ทนเอาขอใจเราร่มเย็นเป็นพอ นะก้าวต่อไปแม้ไฟจะไหม้โลกก้าวต่อไปแม้โชคมันอาจจะอับเฉา ก้าวต่อไปแม้ใครเฝ้าด่าเราขอใจเราร่มเย็นเป็นพอเนี่ยให้มีความภาคเพียรพยายามในการสร้างสรรค์ความดี นะแล้วก็ใฝ่ใจด้วยนะทำโดยสม่ำเสมอเอาใจใส่โดยสม่ำเสมอในความดีนั้น นะอย่าทอดทุระนะไม่ใช่ว่าปีหนึ่งทำอยู่ครั้งสองครั้งนะต้องทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอใส่ใจในความดี ทำโดยสม่ำเสมอเมื่อจิตใจมันดื่มด่ำในความดีโดยสม่ำเสมอแล้วใจของเรามันก็จะเป็นสุข แล้วก็ทำดีก็ทำด้วยปัญญาด้วย นะทำดีต้องทำด้วยปัญญาด้วยนะมันถึงจะได้ดีนะแต่ถ้าทำแต่ถ้าไม่ใช้ปัญญาในการทำดีเนี่ย ทำดีก็ไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นต้องทำดีต้องใช้ปัญญาด้วยทำดีถูกบุคคล นะทำดีถูกกาลเทศะ นะทำดีต้องให้ถูกดีด้วย นะไม่ใช่ทำดีว่าขึ้นชื่อว่าทำดีทำไปหมดนะโดยที่ไม่ดูกาลเทศะโดยที่ไม่รู้บุคคลไม่รู้การไม่รู้เวลาไม่รู้สถานที่นะพอทำไปทำมาพอความดีไม่ตอบสนองก็หาว่าความดีทำแล้วมันไม่ได้ดี นะคนชั่วทำดีเยอะแยะมากมายความดีทำแล้วทำไมมันไม่ได้ผลก็เกิดอาการท้อขึ้นมาเพราะฉะนั้นทำดีต้องให้ถูกดีด้วยแม้กระทั่งเราทำบุญตักบาตรเนี่ยก็ต้องให้ถูกบุคคลให้ถูกดีด้วย นะต้องพิจารณาให้รอบคอบด้วยในการทำดีนะเหมือนอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกบางครั้งบางทีเราใส่บาตรอย่างเงี้ย นะเราก็ไม่รู้ว่าพระท่านมาแต่ไหนยืนรออยู่ นะพระวัดนี้หรือเปล่าหรือว่าพระวัดอื่นเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีด้วยในการทำบุญตักบาตรหรือว่าทำความดีอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ปัญญาในการทำความดีความดีนั้นมันถึงจะเกิดผลหรือว่า ความดีนั้นมันถึงจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ฝากไว้สำหรับทุกท่านทุกคนหนึ่งรักในความดี สองมีความเพียรความพยายามในการสร้างสรรค์ความดีหรือว่ารักษาความดีพัฒนาความดี สามเอาใจใส่หรือว่าใฝ่ใจในความดีโดยสม่ำเสมอ สี่ก็คือ ทำดีนั้นต้องใช้ปัญญาในการสร้างสรรค์หรือว่าการประกอบกระทำในกรรมอันดีนั้นด้วย อันนี้ฝากไว้เป็นแง่คิดคติเตือนใจสำหรับทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุการ กับกุศลเจตนาของศรัทธาญาติธรรมทุกท่านทุกผู้ทุกหมู่ทุกเหล่า บุญใดกุศลใดอันเกิดจากการประกอบกระทำนะขอบุญขอกุศลเหล่านั้น จงเป็นพระวปัจจัยเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความสุข พบแต่ความเจริญตลอดไปด้วยเทอญ